มีข่าวดีมาฝากเหมาะสำหรับกลุ่ม LGBTQ เดี๋ยวนี้มันมี LGBTQ+ แล้วนะคุณผู้ชม โดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วเดือนนี้นะเป็นเดือน Pride Month ด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีการจัดงานไปแล้วนะ ที่มีเหล่าดาราเซเลบในวงการบันเทิงที่เป็นกลุ่ม แอล จี บี ที พลัส นะคะ มาเดินแบบกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และตอนนี้นะคะธอสก็เห็นใจคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยค่ะ ก็เลยมีข่าวดีมาฝากกันคุณผู้ชมค่ะ ฉลองเดือน Pride Month นะคะ เดือนแห่งการเฉลิมฉลองค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มหลากหลายทางเพศนะคะ หรือว่าเราเรียกกันว่า LGBTQ+ นะคะ ซึ่งตอนนี้มองไปทางไหนก็เห็นสีรุ้งเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม แล้วก็เรื่องของสิทธิความเท่าเทียมความหลากหลายทางเพศในบ้านเรา ก็เริ่มเป็นที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้สังคมเนี่ยเริ่มตื่นตัวแล้วก็ให้ความสำคัญอย่างมากเลยค่ะ และตอนนี้นะคะข่าวดีสำหรับกลุ่ม LGBTQ+ นะคะ ที่อยากจะสร้างอนาคตร่วมกันคุณผู้ชม อยากมีบ้านเป็นของตัวเองร่วมกันตอนนี้สามารถกู้ร่วมกันได้แล้วนะจ๊ะ เย้เย้เย้ ดีใจด้วยนะคะ เรื่องนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์พร้อมสนับสนุนเลยค่ะ ซึ่งธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสค่ะ ส่งเสริมสิทธิเสรีภาพ และความเท่าเทียมทางเพศในสังคมไทยค่ะ สนับสนุนให้กลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ หรือ LGBTQ+ เนี่ยนะคะ สามารถมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองได้ง่ายยิ่งขึ้น ตามพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้าน เพื่อความสุข ความมั่นคง และคุณภาพชีวิตที่ดีของตนเองและคนในครอบครัวค่ะ โดยมีการปรับปรุงเงื่อนไขในการให้สินเชื่อของธนาคารค่ะคุณผู้ชมกำหนดให้กลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ สามารถกู้ร่วมกันได้แล้ว ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ครอบคลุมทุกผลิตภัณฑ์สินเชื่อ เช่นเดียวกันกับกรณีกู้ร่วมกับคู่สมรส พี่น้องและบิดามารดาเลยคุณผู้ชมถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะธอสยังได้เพิ่มทางเลือกในด้านสินเชื่อค่ะ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาอีกค่ะ เป็นสินเชื่อบ้าน My Pride อัตราดอกเบี้ย สาม ปีแรก เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ถูก ดีเลยคุณผู้ชม ต่อปีเองนะคะสำหรับลูกค้าทั่วไปและลูกค้าที่มีสวัสดิการเงินกู้กับธนาคารค่ะ เพื่อกู้ซื้อบ้าน ห้องชุดหรือว่าพวกคอนโดมิเนียมทั้งหลายนะคะ หรือจะเป็นที่ดินเปล่าก็ได้ค่ะ เป็นทรัพย์มือสองของธนาคารนะคะ สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด สี่สิบ ปีเลยทีเดียวค่ะอุ๊ยอันนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชม ถ้าใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ และสนใจก็สามารถยื่นคำขอกู้และทำนิติกรรมนะคะ ได้ในวันที่ ได้ตั้งแต่ตอนนี้นะ ถึง สามสิบ ธันวาคมปี หกห้า ก็คือสิ้นปีนี้เลยคุณผู้ชม โอ้ยดีใจด้วย ดีใจจังเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเถียงกันหลากหลายมากเลยนะคะ ในเรื่องของการที่เป็นความหลากหลายทางเพศ เมื่อก่อนในระบบราชการเออหรือว่าในระบบแบงก์เนี้ยเขาก็จะไม่ให้ เพราะต้องเป็นพ่อแม่บิดามารดาพี่น้องกู้ร่วมกันได้เท่านั้น แต่ว่ากลุ่มเหล่านี้เขาก็จะมองว่าเฮ้ยมาแบบโกงหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้พอธอสเปิดกว้างแล้วไปจับจองกันได้เลยนะจ๊ะ ถึงสิ้นปีนี้จ้า ยินดีด้วยนะคะ กับกลุ่ม LGBTQ+ นะจ๊ะ